สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ต่างประเทศ เอฟ ซี ประเทศไทย และ เอฟ ซี ในช่อง วันนี้มาทานข้าวหมกไก่กับครัวไทยนะคะ แล้วก็น้ำพริกกะปินะคะ กับผักต้มนะคะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ แล้วก็มีปลาทูทอดนะคะ แล้วก็ไข่เจียวชะอมนะคะ นี้ครัวไทยทำหลายอย่างนิดนึงนะคะ ให้ เอฟ ซี มาทานข้าวครัวไทยนะคะ ข้าวเช้าของครัวไทยวันนี้นะคะ มีน้ำพริกกะปินะคะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ ผักต้มแล้วก็ปลาทูทอดนะคะ อาหารแบบไทยๆนะคะวันนี้ แล้วก็ไข่เจียวชะอมนะคะ แล้วก็ข้าวหมกไก่นะคะ ข้าวหมกไก่น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ อันนี้อาหารแบบไทยๆนะคะ น้ำพริกกะปิน่าทานมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ พริกกะปิน่าทานมากเลยค่ะ อันนี้ครัวไทยก็มาถ่ายทำให้ เอฟ ซี ดูนะคะ อันนี้ครัวไทยทำนะคะ ไข่เจียวก็อร่อยนะคะ ไข่เจียวชะอมนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ แล้วก็ข้าวหมกไก่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ นี่เป็นข้าวหมกไก่ แล้วก็น้ำพริกปลาทู น้ำพริกกะปินะคะ กับผักต้มสดๆนะคะ มีถั่วแล้วก็หัวกะหล่ำนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ มาทานข้าวกับครัวไทยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี เจริญรุ่งเรืองนะคะ ที่มาชมช่องครัวไทย อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะคะ ให้มาช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครัวไทยด้วยนะคะ ให้มีกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ อันนี้น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ ข้าวเอ่อไข่เจียวชะอมนะคะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ ไข่เจียวชะอมน่าทานมากเลย แล้วก็ข้าวหมกไก่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ น่าทานทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีข้าวน้ำพริกกะปินะคะ ผักสดๆนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็ปลาทูนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ไข่เจียวชะอมนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ แล้วก็มีข้าวหมกไก่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ขอให้ซีต่างประเทศซีประเทศไทยและซีในช่องมาชมช่องช่องครัวไทยนะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะคะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ ปลาทูนะคะ ทอด แล้วก็ ไข่เจียวชะอมนะคะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวครัวไทย ครัวไทยจะจบลงแล้วนะคะ